สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้เป็นเกม Tarisland จะแนะนำเกี่ยวกับการลง dungeon ห้า คนในความยากระดับท้าทายครับ ความยากระดับท้าทายเนี่ย mechanic ของบอสจะเหมือนเดิมทุกอย่างทุก dungeon เหมือนเดิมเป๊ะๆแต่จะมี mechanic ของท้าทายเพิ่มเข้ามาครับ ก็คือ เมื่อเราชนบอสปั๊บเนี่ย สักประเดี๋ยวหนึ่งก็จะมี rift นะครับ เรียกว่า rift rift ทรงกลมแล้วกันเป็นเหมือนประตูมิตินะ มันจะเกิดขึ้น ซึ่งจุดเกิดเนี่ยมันมักจะอยู่ใกล้ๆจุดเกิดบอสนั่นแหละครับ มันก็ไม่เป๊ะนะ แต่มันอยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นนั่นแหละ โดยที่ rift เหล่านี้เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับ buff ครับ ดูสังเกตที่หน้าจอผมจะมี buff สีม่วงๆเป็นคน ดิ้นดิ้นอยู่ตรงเนี้ย แล้ว buff เนี่ยมันจะ มี stack ขึ้นทุกวินาทีครับ เมื่อใดก็ตามที่ stack ถึง ห้าสิบห้า วินาที ก็คือบังคับตาย คนคนนั้นจะตายเลย ในชนิดที่ว่ากติกาของมันนะ ถ้า ถ้าถึง ห้าสิบห้า วิตาย แล้วถ้าเราได้รับการชุบชีวิต เราก็จะฟื้นขึ้นมา โดยที่นับ stack ศูนย์ใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าเราตายจาก mechanic บอสหรือตายจากสาเหตุใดๆที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ตายจากคำสาปนี้ เมื่อเราลุกขึ้นมา เวลาจะยังนับต่อครับ ดังนั้นก็ต้องระวังไว้ให้ดีว่า เออ เราตายเพราะสาเหตุใด จะลุกหรือว่าจะยอมแพ้ ทีนี้วิธีแก้ stack เนี่ย ก็คือถ้าเราไปเก็บ rift ไอ้กลมๆที่ผมบอกใหญ่ๆนั่นแหละนะ พอเราเก็บปั๊บ มันจะลด ระยะเวลาตรงนี้นะครับ ให้ สามสิบ วินาที โดยที่ ถ้าเราเก็บ ปั๊บ มันจะมีลูกบอลลอยออกไปแล้วตีกลับเข้ามา เร็วที่สุดใช้เวลา สอง วินาทีในการเข้าตัว ช้าที่สุดใช้เวลา ห้า วินาทีในการเข้าตัวครับ ก็ก็แสดงว่าถ้าไปเก็บตอน stack อยู่ที่ ห้าสิบ วินาทีก็มีโอกาสตายครับ ดังนั้นในตอนแรกลูกที่ หนึ่ง ให้เก็บที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ วินาที และหลังจากนั้นให้เก็บให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ สำหรับ rift นี้เนี่ยมันจะมี สี่ สี คือ หนึ่ง สีเทาอันตรายที่สุด หลังจากเก็บปุ๊บไม่ต้องสนใจทำ damage บอสครับ ให้กระโดดดึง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 ออกไปเลย เพราะว่าไอ้ลูกบอลสีเทานี้เนี่ย เวลาถูกเก็บปั๊บมันจะ เป็นลูกเล็กกระจายออกมาเต็มไปหมดเลย แทบไม่มีที่ให้เราเดินครับ ถ้าเราไปเฉี่ยวหรือโดนเข้าสักลูกนึงเนี่ย stack ของความตายจะเพิ่มขึ้นทันที สิบ วินาทีครับ แล้วรับรองว่าตายแน่นอน ต่อไปสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยจะกลายเป็นลูกบอลช้าๆติดตาม ติดตามคนที่อยู่ใกล้ลูกบอลนั้นที่สุดครับ มันไม่ได้หมายความว่าของใครของมัน แต่ว่าถ้าใครอยู่ใกล้มันมันก็จะตามคนนั้น ตามสักพักหนึ่งมันก็หายไป สีแดงจะเป็นวงระเบิด ที่ใต้เท้าเราเลย ถี่นับถี่มากๆเลย ถ้าไปถ้าบังเอิญเราไปเจอกับไอ้ monster ที่มัน มีท่าล็อกขา ก็ตายครับ ตายแน่นอน เพราะว่าเราหนีไม่ได้ ต่อไปสุดท้ายสีม่วง สีม่วงนี่พอเก็บปั๊บมันจะกลายเป็นคลื่น เหมือนคลื่นไฟฟ้า เหมือนคลื่นเสียงอะ ระเบิดจากระเบิดจากเรา ระเบิดจากทุกๆคนเลยนะครับ ระเบิดปุ๊บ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 ถี่มาก วิธีหลบก็คือให้เรากระโดดรัวๆครับ โดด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  นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ นั่นหมายความว่าเราจะต้องรับมือบอสด้วย mechanic ของบอส ในขณะเดียวกันก็ต้องรับมือ mechanic ของโหมดท้าทายไปด้วย พร้อมๆกัน ซึ่งทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยความพยายามในการซ้อมเล่นนะครับ ให้เรา ให้เราเออชินกับมัน ให้เราไม่ลนไม่โรคนะ แล้วก็ให้เราสามารถ เรียกว่าอะไร แบ่งสมาธิทำอะไรหลายๆอย่างได้พร้อมๆกันครับ ถ้างั้นก็ ใครอยากลองก็ลองไปลองดูนะ mechanic เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไอมีไอสิ่งที่ผมกล่าว เพิ่มเข้ามา ถ้าผ่านจะได้อะไร จะได้ฉายาครับ ได้ฉายาเท่ๆมาไว้บนหัว หรือมันอาจจะไม่เท่ก็ได้นะสำหรับใครบางคน ถ้างั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ